สวัสดีค่ะ ฐิติญาภรณ์ เมฆชะอุ้ม หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองเจ็ดสามหนึ่ง นะคะ ค่ะ จากโจทย์จะมีทั้งหมด สาม ลูปนะคะ อันนี้คือลูปที่หนึ่ง อันนี้คือลูปที่สอง อันนี้คือลูปที่สามค่ะ ต่อมาเราจะมาหาค่าของลูปทั้งสามอันนี้นะคะ อันนี้เราจะได้สมการที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาหาลูปที่สองแล้วก็สามต่อกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมดสามสมการแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาหาค่าเด็ดค่ะ ซึ่งการหาค่าเด็ดตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาคูณลงลบด้วยคูณขึ้นนะคะ ต่อมาเราจะมาหาค่า ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม กันนะคะ ค่า ไอ หนึ่ง เราก็จะได้ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด มิลลิแอมป์นะคะ ค่ะ ไอ สอง เราก็จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหกเจ็ด มิลลิแอมป์และ ไอ สาม ก็จะเป็นลบ ห้าจุดศูนย์ เป็นลบ ห้าจุดสองศูนย์แปดสาม มิลลิแอมป์นะคะ ขอบคุณค่ะ